แอบบี้แฮปปี้สวัสดีค่ะ Rhythm of Success จังหวะแห่งความสำเร็จ สำหรับวันนี้นะคะ จะมาพูดถึงกฎของ Rhythm of Success กัน วันนี้พูดถึงกฎแห่งการตอบแทนค่ะ กฎแห่งการตอบแทนก็คือการแลกเปลี่ยนพลังงานกับจักรวาล มันเป็นการสื่อสารถึงเบื้องบน เป็นการสื่อสารถึงจักรวาลที่อยู่ภายในใจ มันเป็นการสื่อสารกับจักรวาลที่อยู่ภายในตัวเราด้วย จักรวาลสร้างเรามา เราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนะคะ ทั้งความคิด ความรู้สึก แล้วก็การแสดงสัญญาณให้เรารู้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจอผู้คนรอบตัวเรา จักรวาลพยายามจะสื่อสารกับเราทั้งสิ้นค่ะ แต่น้อยคนที่จะเข้าใจ น้อยคนที่จะแปลความหมายออก และน้อยคนที่จะเชื่อว่าจักรวาลมีอยู่บนโลกใบนี้จริง หลายๆคนนะคะที่ไม่ประสบความสำเร็จหรืออยู่บนความทุกข์ยากลำบาก ความขาดแคลน จะมีความเชื่อน้อย หรือไม่ก็ฝ่าฝืนโดยไม่เชื่อเลย เชื่อเพียงลำพังแต่ตัวเองเท่านั้น ยึดมั่นแต่ตัวเองเป็นหลักเท่านั้น และหากเกิดปัญหาหรือความล้มเหลวใดๆขึ้นมาก็แล้วแต่ เขาเหล่านั้นจะโทษคนอื่น โทษสิ่งรอบตัว โทษดินฟ้าอากาศ ความสำเร็จ เขาจะรู้เรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดของพลังจักรวาลที่มอบให้ เราทุกคนมีพลังของจักรวาลอยู่ในตัวตนของเราทุกคน เพียงแต่เราจะสื่อสารกับพลังจักรวาลที่อยู่ในตัวเรานั้นกับจักรวาลเบื้องบนได้อย่างไร คนส่วนใหญ่ที่ไม่บรรลุเป้าหมายเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้ เพราะเขาไม่เข้าใจว่ากฎของจักรวาลที่ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรฟรี ไม่มีอะไรที่เราทำแล้วสูญเปล่า และไม่มีอะไรที่เราได้มาโดยไม่ต้องทำอะไรเป็นสิ่งตอบแทน คุณจะต้องตอบแทนแน่ๆค่ะ แต่คุณจะตอบแทนอะไรออกไป เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ และวันนี้เรามาเรียนรู้กัน อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือความเชื่อในเป้าหมายของคุณโดยไม่สงสัย คุณต้องเชื่อโดยไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่า คุณตั้งเป้าหมายแล้ว คุณจะได้ในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายนั้นอย่างแน่นอน การไม่สงสัยไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันง่ายๆ ดังนั้นคุณจะต้องจ่ายค่าตอบแทนออกไปโดย การตอบแทนนั้นคือ ดังนั้นคุณต้องจ่ายค่าตอบแทนออกไป โดยการเชื่ออย่างศิโรราบ หรือการยอมจำนนว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นน่ะ มันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ ด้วยอำนาจของพลังดึงดูด อำนาจของจักรวาล อำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ในตัวเรา ไม่ใช่เพราะความสามารถเพียงลำพังเท่านั้น แต่เพราะว่าถ้าหากคุณเชื่อตัวเองแล้ว แล้วไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่นอกเหนือจากเหตุผล มันจะทำให้คุณเป็นเหมือนลูกแกะหลงทาง ดังที่คนส่วนใหญ่เขาก็จะเหนื่อยไปตลอดชีวิต แต่คนส่วนน้อยจะร่ำรวย เพราะว่าเขาเชื่อว่าเขามีพลังบางอย่าง ที่สามารถที่จะทำให้สิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน แต่ไม่ใช่เพราะเชื่อในตัวเองเท่านั้นนะคะ ประกอบกับการที่เชื่อว่าจักรวาลจะมอบสิ่งดีๆให้ เชื่อว่ามันจะมาได้อย่างแน่นอน เชื่อว่ามันจะทำให้คุณมีความสุข และเชื่อว่าการที่เราตอบแทนออกไปเป็นสิ่งที่สมควร จักรวาลมีความยุติธรรมค่ะ ใครเชื่อมากคนนั้นก็ได้มาก ความเชื่อก็คือการลงทุน นับการจ่ายออกไปเป็นความสำเร็จ ประการที่2ก็คือคุณต้องใส่การกระทำลงไปก่อน ผลตอบแทนที่คุณได้รับก็คือทักษะหรือว่าความชำนาญนั่นเอง ที่แน่ๆนะคะ คุณจะมีประสบการณ์ว่าอะไรควรทำหรือว่าอะไรไม่ควรทำ การลงมือทำด้วยตัวเองมันจะมีค่ามากกว่าการฟังคนที่บอกเล่ามา แต่คุณต้องฉลาดที่จะทำ อย่าทำซ้ำในสิ่งที่ผิดพลาดแล้วผิดพลาดอีกก็ยังทำอีก ไม่อย่างนั้นเวลาที่มันผ่านไป มันจะไม่เรียกว่าประสบการณ์ แต่มันคือการทำซ้ำในเรื่องเดิมๆที่ไม่ก่อประโยชน์อะไรเลย จิมโลนเคยกล่าวไว้นะคะว่าคนทำงานมา10ปีอาจไม่ใช่คนที่มีประสบการณ์10ปี สิ่งที่เขามีประสบการณ์ก็แค่1ปี ที่ทำซ้ำกัน10ครั้ง พวกเขาไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเลยในอีก9ปีต่อมา พวกเขาทำซ้ำในสิ่งเดิมๆ ไม่มีวัฒนธรรมและการสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้น วัฒนธรรมและการสร้างสรรค์คืออะไร คือการพัฒนาตัวเอง การทำซ้ำไปเรื่อยๆ โดยที่เราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ นั่นคือค่าที่เราจะต้องจ่ายออกไป สำหรับความสำเร็จ ประการที่3ก็คือคุณต้องเป็นฝ่ายที่ให้ ออกไปก่อน ข้อนี้มีการพูดกันมากนะคะ แต่ว่าสาระสำคัญมันจะอยู่ที่สิ่งที่คนกำลัง ต้องการหรือไม่ต้องการในสิ่งที่คุณให้ คุณกำลังให้ในสิ่งที่คนกำลังต้องการ หรือ คุณกำลังแบ่งปันในสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการ เป็นเรื่องของความรู้บางอย่างที่คุณมี หรือการช่วยเหลือ ใดๆก็แล้วแต่ จักรวาลก็จะตอบแทนคุณด้วยผลลัพธ์ที่คุณคาดไม่ถึงแน่นอน สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องแสดงต่อจักรวาล ว่าคุณยอมเสียสละนะ คุณยอมแบ่งปันนะ คุณยอมให้นะ กฎแห่งการตอบแทนมีอยู่ว่าไม่ว่าการกระทำใดๆที่ไม่ให้ผลลัพธ์ ไม่สำคัญกว่าการกระทำ กฎแห่งการตอบแทนมีอยู่ว่า ไม่มีการกระทำใดๆที่ไม่ให้ผลลัพธ์ไม่สำคัญ ว่าการกระทำนั้น โอเค กฎแห่งการตอบแทนมีอยู่ว่า ไม่มีการกระทำใดๆที่ไม่ให้ผลลัพธ์ ไม่สำคัญนะคะว่าการกระทำนั้นจะเล็กหรือใหญ่ อะไรที่คุณให้ออกไปเปรียบเสมือนการสะสมค่ะ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง เมื่อการกระทำนั้นมากเข้านานเข้า สิ่งที่ทำจะก่อให้เกิดพลังมหาศาล กลายเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้อย่างชัดเจน หากคุณมีเป้าหมายสิ่งใดแล้วก็ขอเพียงแค่คุณขยันทำสิ่งนั้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆ หาวิธีที่หลากหลาย มองหาช่องทางแก้ไขปัญหาที่ติดขัดอยู่ ทำไปอย่าหยุด ทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วคุณจะพบหนทาง คำที่ว่าเมื่อคุณเคาะประตูจะเปิดเป็นเรื่องจริง 1,000,000%เมื่อคุณร้องขอจักรวาลจะมอบให้ เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน จงทำและทำต่อไป สู้ต่อไป จนประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ